คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะเรามาดูแนวทางหวยฮานอยงวดประจำวันที่1เดือนมีนาคมนะคะเป็นสูตรวัดดวงนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆท่านไหนเมื่อวานปังรายงานตัวใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะใครที่ถูก3ตัว พิเศษนะคะ813นะคะเพื่อนๆต้อมแนะนำให้เล่น กลับ6ประตูและ3ประตูนะคะเพื่อนๆใครได้บ้างคะแล้วก็ที่เรา ปังสุดๆก็คือ VIP เราเข้า667ตรงๆนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆท่านไหนที่ถูก รายงานตัวด่วนนะคะ แล้วเราก็มาตามกันต่อนะคะ ก่อนอื่นเราไปดูผลกันก่อนนะคะเพื่อนๆ3813นะคะเราไม่เข้านะคะ813เราไม่เข้า99เราไม่เข้าต้องเจาะให้นะคะตัวกันเลข9แต่ไม่มี99เลขเบิ้ลนะคะมีแต่96และ69เนาะ แล้วก็398ก็ไม่เข้านะคะเพื่อนๆต้อม ไม่ได้กัน98นะคะ43เพื่อนๆท่านไหนที่รูดเลข4นะคะก็จะเข้า43นะคะ ส่วน VIP 667สูตรวัดดวงก็ไม่เข้า32สูตรวัดดวงก็ไม่เข้านะคะสูตรวัดดวงเข้าแต่เลขรูดนะคะรูด4เข้า43นะคะเพื่อนๆ ไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆการเสี่ยงโชคมีทั้งเข้ามีทั้งหลุดเนาะต้อง เพื่อนๆชอบสูตรไหนก็นำสูตรนั้นไปตามได้นะคะ ชอบสูตรไหนนำสูตรนั้นไปเลือกเล่นได้ค่ะเพื่อนๆอาจบางคนอาจจะชอบสูตรวัดดวงบางคนอาจจะชอบสูตรในตาราง ฮานอยสูตรหนึ่งนะคะเพื่อนๆเรามาตามกันต่อเลยนะคะเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะคะเลขเด่นสูตรวัดดวงนะคะเป็นเลข7กับเลข3นะคะ เลข7ก็จะมี70 71 74 79นะคะส่วนเลข3มี30 31 34ตัวสุดท้ายก็คือ39นะคะส่วนตัวกันนะคะเพื่อนๆกันเลข0ค่ะ กันเลข0นะคะมี01 02 07 แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือ 09 นะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่เป็นสายวิ่งรูดนะคะ วิ่งเลข 7 รูดเลข 3 เน้นๆนะคะ ที่สำคัญต้องเน้นย้ำไว้ทุกๆคลิปนะคะ เน้นย้ำไว้ตลอด ซื้อหวยอย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยนะคะ อย่าลืมซื้อตัวกลับ ต้อมขอให้เพื่อนๆทุกคนของต้อมนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ไปไหนมาไหนพบเจอแต่เรื่องดีๆนะคะ มีโชคมีลาภเข้ามาในชีวิตนะคะ เราจะปังทั้งหวยฮานอย หวยหุ้น หวยลาวสตาร์ แล้วก็รัฐบาลไทยนะคะ รวยๆค่ะ วันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย